หมวดสอง ธรรมมีอุปการะมาก สองอย่าง สติ ความระลึกได้ สัมปชัญญะ ความรู้สึกตัว อธิบาย ธรรมเป็นเครื่องอุปการะไม่ให้พลั้งเผลอ และไม่ให้พลาดพลั้ง เรียกว่าธรรมมีอุปการะมาก ความระลึกถึงสิ่งที่ล่วงมาแล้ว เช่น นึกถึงการทำและคำพูดที่พูดแล้วแม้นานแล้ว หรือนึกถึงรูปเป็นต้นที่เคยเห็นมาแล้ว แม้นานก็ดี ความระลึกถึงสิ่งที่จักมีในภายภาคหน้า เช่น นึกถึงความตายอันจักมีแก่ตนเองก็ดี ระลึกถึงสิ่งที่เป็นปัจจุบันก็ดี นึกถึงทั่วไปในกายหรือนึกถึงลมหายใจเข้าออกก็ดี เรียกว่าสติ เมื่อกำลังทำอยู่ กำลังพูดอยู่ กำลังคิดอยู่ ก็รู้ตัวว่าเรากำลังทำสิ่งนี้อยู่ กำลังพูดเรื่องนี้อยู่ กำลังคิดเรื่องนี้อยู่ เช่น เมื่อกำลังยืน กำลังเดิน กำลังนั่ง กำลังนอน เป็นต้น ก็รู้สึกตัวว่าเรากำลังยืน กำลังเดิน กำลังนั่ง กำลังนอน กำลังอ่านหนังสือ เป็นต้น ก็รู้สึกตัวว่าเรากำลังทำสิ่งนั้นๆอยู่ เรียกว่าสัมปชัญญะ ในอรรถกถากล่าวว่า สติสัมปชัญญะเป็นธรรมมีอุปการะ คือนำมาซึ่งความเกื้อกูลในงานทั้งปวง